สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้เอมมี่อัปเดตรถ โตโยต้า Camry นะคะเป็นรถเข้าใหม่นะคะทั้ง ห้า คันเลย สภาพสวยเดิมบางรอบคันนะคะ มีทั้งตัวไฮบริดตัวน้ำมันล้วนนะคะ แล้วก็ตัวท็อปตัว Minor Change มีมาครบเลยค่ะรถนี้สำหรับท่านใดนะคะสนใจเล็งหาตามหารถไฮบริด นะคะหรือตามหา Camry รถน้ำมันล้วนนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ เอมมี่พาชมรอบคันนะเริ่มจากคันแรกเลยคันนี้เป็น Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ตัว Minor Change ค่ะ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เลขไมล์ เก้าหมื่น กิโล ราคา หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาท ตัวรถเป็นสีเทานะคะ สีสวยๆเลย เดิมๆโรงงานคันนี้ สภาพสวยเนียนกริบเลยค่ะนะคะรถเข้าใหม่ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพ เพิ่งมาถึงวันนี้ที่เพชรยนต์ลูกค้าได้เห็นสภาพรถที่เพิ่งเข้าใหม่ นี่เลยค่ะ ภายนอกภายในนะคะ สภาพสวยนะจ๊ะพี่จ๋าหนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ออกรถศูนย์บาท ดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ดูรอบคันกันนะคะ นี่คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ที่เพชรยนต์นะคะ เป็นตัว สองจุดห้า Hybrid Premium ตัว Minor Change รถผู้บริหารนะคะปลดระวาง สวยๆเลยค่ะนะคะ น้องๆป้ายแดงเลยนะคันนี้ภายในสีดำสนิท สวยสุดๆเลยนะคะคันนี้ ท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็ ทักไลน์หาเอมมี่ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะ แอดไลน์ได้เลยค่ะ คันที่สองนะคะคันนี้เป็นตัว Toyota Camry นะคะตัว สองจุดห้า Hybrid Premium เข้าใหม่สีขาว คันนี้ก็สวยเช่นกันค่ะ ราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาประมาณนี้เลยนะคะ ได้เป็นตัวท็อปนะสำหรับคันนี้นะโฉมปี สิบเก้า สวยงามสุดๆค่ะ เป็นรถเข้าใหม่ เพิ่งมาถึงที่เพชรยนต์นะคะ ออปชั่นจัดเต็มเลยนะ มีเป่าลมร้อน เป่าลมเย็นนะคะเบาะที่นั่งผู้โดยสาร ปรับเอนได้นะคะ แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิแอร์ด้านหลังได้เลยสำหรับคันนี้ ท่านใดสนใจนะคะก็ตอบสอบถามได้เลยขอรูปภาพเพิ่มเติมได้กับคันนี้นะคะ รถมือเดียวปลดระวางมารถบริษัทรถหน่วยงานนะคะ ที่เข้าศูนย์ทุกระยะดูแลโดยศูนย์โตโยต้าตลอดการใช้งานค่ะนะคะสำหรับคันนี้ยังว่างอยู่นะเพิ่งมาวันนี้ นี่เลย เพิ่งมานะ โตโยต้า Camry นะคะ ตัว สองจุดห้า Hybrid Premium นะคะ ภายในสวยออปชั่นจัดเต็มป้ายแดงนี่ล้านเจ็ดกว่าล้านแปดวันนี้มือสองเหลืออยู่ที่ เก้าแสนนะคะ สามหมื่น บาทเท่านั้นเองสำหรับสีขาวคันนี้ค่ะนะแล้วสีดำคันนี้นะเป็นตัวรถน้ำมันล้วน นะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโล ไมล์น้อยมากๆนะ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลค่ะ คันนี้สวยมากๆ สีดำ สนใจไหมคะนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ยแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้านำรถไปใช้กันได้เลยนะคะ ออกรถศูนย์บาท หรือท่านใดสนใจจัดไฟแนนซ์ต้องการวางเงินดาวน์ก็ได้ไม่มีขั้นต่ำ หรือต้องการซื้อสดก็ได้นะคะ แจ้งกันเข้ามาได้เลยค่ะ เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะนะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศนะคะ ทุกจังหวัดเลย มีเจ้าหน้าที่ไปหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้ นี่ค่ะนะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นกับ Camry สองจุดห้า อ่ะ สองจุดศูนย์ ตัว G น้ำมันล้วนรถสันดาปค่ะ แล้วคันนี้ค่ะนะคะ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium สีพิเศษ ได้เป็นสีเทาโรงเล่มนะคะ สีจริงสวยงามมากๆนะ ภายในได้เป็นสีเบจ รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะคะ สีพิเศษมากๆคันนี้ ราคาดีสุดๆค่ะ ตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับรถ Camry รถผู้บริหารปลดระวางเข้ามา นี่ค่ะ ภายในได้เป็นสีเบจ สำหรับรถสีพิเศษ ภายในจะเป็นสีเบจ ออปชั่นจัดเต็มตัวท็อปนะคะ ปรับอุณหภูมิเบาะได้นะคะ ปรับร้อนปรับเย็นได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้ปรับเอนได้นะคะ เป็นรถผู้บริหารจริงๆนะคันนี้นะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากได้ก็ติดต่อสอบถามเอมมี่กันเข้ามาได้เลย ยังว่างอยู่รถล็อตนี้เพิ่งมาใหม่นะคะ รถล็อตนี้เพิ่งมาใหม่ สภาพสวยสุดๆค่ะ น้องๆป้ายแดงอีกหนึ่งคันนะคะ กับ Camry ตัว สองจุดห้า Hybrid Premium นะคะ แล้วคันนี้นี่เลยค่ะ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid นะคะ ตัว Premium อีกเช่นกันค่ะ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถผู้บริหารสีขาวตัวท็อปนะคะ สวยๆเลยนะจ๊ะ คันนี้เดี๋ยวให้ดูใบสคบสำหรับคันนี้ค่ะ นี่ Hybrid Premium ปี สิบเก้า นะคะ ไมล์แสนสอง ราคา เก้าสองเก้า นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ตัวท็อป ออปชั่นจัดเต็ม มีหลังคาซันรูฟให้นะคะ ก็แจ้งตามนี้เนาะ Camry นี่ตอนนี้เพชรยนต์เราขายดีมากๆนะคะ เราซื้อเข้ามาไม่หวั่นไม่ไหวขายออกกันแบบเยอะสุดๆนะคะ บอกเลยว่าป้ายแดงเนี่ยราคาหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากรถใหม่นะคะ ป้ายแดงล้านแปด วันนี้มือสองนะคะ เหลืออยู่ที่ เก้าแสน เท่านั้นเองนะคะ ก็ใครสนใจจัดได้เลยค่ะนะคะ คันนี้ราคานี้ฟรีดาวน์ได้ทุกคัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สอง จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกอาชีพ แล้วเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย ต่างจังหวัดซื้อได้ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยค่ะ เหนือใต้อีสานออกตกจัดได้เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยาก ใช้สลิปเงินเดือนนะคะ บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน แค่นั้นเองค่ะนะคะ statement สนใจนะคะเข้ามาลองชมรถตัวจริงนะคะ มาลองขับกับเอมมี่ได้เลยที่เพชรยนต์นะ ทั้งหมดนี้เป็นรถเข้ามาใหม่สนใจคันไหน inbox แจ้งเลขทะเบียนนะ แจ้งสเปครถ สนใจอยากทราบรายละเอียดการผ่อน รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะคะ ได้หมดเลย รูปภาพเพิ่มเติมได้หมดเลยค่ะนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตรถให้ชมอีกเช่นเคย แล้ววันนี้นะคะ ขออนุญาตลาพี่ๆ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ